นายแก้วสรรอติโพธินักวิชาการอิสระอดีตสมาชิกวุฒิสภาและอดีตคณะกรรมการตรวจสอบการกระทำที่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่รัฐเขียนบทความในรูปถามตอบเรื่องทักษิณครอบงำหกพรรคร่วมระบุว่าพรบพรรคการเมือง สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา สยี่สิบแปด ห้ามมิให้พรรคการเมืองยินยอมหรือกระทำการใดอันทำให้บุคคลอื่นซึ่งไม่ใช่สมาชิกกระทำการอันเป็นการควบคุมครอบงำหรือชี้นำกิจกรรมของพรรคการเมืองในลักษณะที่ทำให้พรรคการเมืองหรือสมาชิกขาดความอิสระทั้งนี้ไม่ว่าโดยทางตรงหรือทางอ้อมถามได้ข่าวว่ากกต.กำลังจะพิจารณาผลการไต่สวนของอนุกรรมการว่าทักษิณครอบงำหกพรรคการเมืองจริงหรือไม่และผลน่าจะออกมาเป็นมติในเร็ววันนี้ขอทราบความเป็นไปได้ทางกฎหมายหน่อยครับตอบในคราวที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยถอดถอนนายกเศรษฐานั้นพรรคเพื่อไทยได้เชิญพรรคร่วมรัฐบาลมาประชุมที่บ้านจันทร์สองล่าแล้วยืนยันจะร่วมรัฐบาลกันต่อไปวันนั้นนายกอุ๊งอิ๊งก็ไปต่างประเทศจึงเข้าใจกันว่าทักษิณเป็นผู้เจรจาแทนพรรคเพื่อไทยแน่นอนก็เลยเกิดคดีร้องเรียนกกต.ขึ้นสี่คดีว่าทักษิณครอบงำพรรคร่วมฟังแล้วคุณเห็นปัญหาทางกฎหมายตรงไหนบ้างถามทักษิณไม่ใช่สมาชิกพรรคการเมืองใดการตัดสินใจร่วมรัฐบาลก็เป็นกิจกรรมพรรคแน่นอนปัญหากฎหมายสำคัญน่าจะอยู่ตรงที่ลักษณะการกระทำอันเป็นการครอบงำนะครับว่ากินความกว้างเพียงใดตอบถ้าเราเห็นว่าใครที่เป็นคนนอกพรรคไปพูดจาชี้นำพรรคการเมืองจนเห็นพ้องด้วยเมื่อใดก็ผิดฐานครอบงำทันทีอย่างนี้คุณเห็นด้วยไหมถามไม่ถูกนะครับวันนั้นทักษิณทำการแทนพรรคเพื่อไทยเชิญพรรคร่วมมาเจรจายืนยันการร่วมรัฐบาลพรรคร่วมเขาก็มาเจรจาจนตกลงกันได้อาจารย์จะว่าพรรคเหล่านี้ถูกทักษิณชี้นำครอบงำได้อย่างไรตอบถูกต้องครับเหตุการณ์วันนั้นมีแต่พรรคเพื่อไทยเท่านั้นแหละครับที่ต้องอธิบายให้ได้ว่าในวันนั้นคุณให้คนนอกพรรคมาเจรจาแทนพรรคได้อย่างไรถ้าตอบไม่ได้แล้วมีพฤติการแวดล้อมอื่นๆมาล้อมจนชัดเจนว่าขาดอิสระถึงขนาดตกอยู่ใต้การครอบครองของทักษิณเลยอย่างนี้ก็ไม่รอดแน่นอนครับถามหมายความว่ากกต.ต้องยกคำร้องในส่วนพรรคร่วมใช่ไหมครับตอบถูกต้องครับมันเป็นการเหวี่ยงแหกล่าวหาด้วยความไม่เข้าใจทางกฎหมายกกต.ต้องยกคำร้องส่วนนี้ไปแล้วเชิญตัวแทนพรรคเหล่านี้มาเป็นพยานเลยด้วยซ้ำว่าคนที่เจรจาแทนพรรคเพื่อไทยในวันนั้นใช่คนชื่อทักษิณชินวัตรหรือไม่ถ้าเขายืนยันว่าใช่กกต.ก็นำพฤติการอื่นมาเสริมทั้งการขึ้นเวทีชี้นำนโยบายต่างๆนานาหลายวาระทั้งการส่งคนลงสมัครเลือกตั้งท้องถิ่นสอบสวนเติมเข้าไปเองให้สำนวนสมบูรณ์อย่างนี้จนสรุปเป็นข้อกล่าวหาแล้วส่งให้ชี้แจงได้เลยว่าถูกครอบงำตามพฤติการต่อไปนี้จริงหรือไม่ถามถ้าชี้แจงไม่ได้ก็ส่งศาลรัฐธรรมนูญพิจารณายุบพรรคเพื่อไทยเลยใช่ไหมครับ ตอบ เป็นเช่นนั้น แต่ศาลท่านก็ต้องเปิดโอกาสให้โต้แย้งได้อีกรอบหนึ่ง ซึ่งถ้ามีปากคำพรรคร่วมยืนยันมัดว่าเห็นทักษิณอยู่ในบ้านและออกหน้ามาเจรจากับตนเองแทนพรรคเพื่อไทย เห็นเป็นตัวเป็นๆกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ตรงหน้าๆเลยอย่างนั้นพรรคเพื่อไทยก็รอดคดีได้ยากมากๆ ถาม ถ้าศาลสั่งยุบพรรคเพื่อไทยอะไรจะเกิดขึ้นครับ ตอบ สสเพื่อไทยก็ต้องกระจายไปอยู่พรรคอื่น จะไปพรรคส้มก็ได้ ภูมิใจไทยก็ได้ ประชาธิปัตย์ก็ได้ หรือกล้าทำทุกอย่างก็ได้ ส่วนทักษิณนั้น กกต.ก็แจ้งความดำเนินคดีอาญาไปอีกหนึ่งคดี ถาม งานนี้ต้องถูกเขากล่าวหาว่าเป็นนิติสงครามอยู่ดี ตอบ มีปากก็อ้าปากไป ว่ากันไปได้ทั้งนั้น แต่ถ้ามีสมองด้วยก็ต้องคิดว่าคุณยอมได้ไหม ที่จะให้คนไทยทั้งประเทศ เลือกสสให้ไปอยู่ใต้บงการของคนคนเดียวที่อยู่นอกพรรคและต้องคดีทุจริตด้วย แล้วยังยัดลูกสาวที่ด้อยประสบการณ์มาเป็นนายกให้ประเทศไทยแบบนี้ คุณว่าอย่างนี้มันใช่ประชาธิปไตยไหม สโลแกน ทักษิณคิดเพื่อไทยทำ อุ๊งอิ๊งอ่านโพยนั้น มันขัดต่อระบบพรรคการเมืองในสากลโลกอย่างชัดเจนยิ่ง ผมว่ามันชัดเจนเกินกว่าที่สมองปกติจะยอมรับได้เลยนะคุณ